พี่แก้วแก้วดูด้วยนะ ได้ได้ได้ฝากได้จ้า เดี๋ยวก่อนแล้วนะ
ครับวันนี้ก็เป็นงานชื่อ Little Miracle
ใช่ครับผม
ที่เหมือนกับว่าเป็นการสร้างปาฏิหาริย์เล็กๆให้แก่น้องๆที่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลเด็กแห่งนี้ครับ
ครับผมก็ตัวโครงการนี้นะครับผมก็คือเป็นการที่เราสองคนเนี่ยมาช่วยเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนเนี่ยได้เข้ามาบริจาคกันเพราะว่าโหคือเครื่องที่น้องเขาใช้รักษาเนี่ยราคาประมาณ2ล้านบาทต่อหนึ่งเครื่องนะครับผมแล้วก็ค่า เขาเรียกว่าดูแลรักษาต่างๆเนี่ยต่อ1เดือนต่อ1คนนะครับประมาณ1ล้านบาทได้เลย
อืม
แล้วคือแบบคือใช้คอสจำนวนมากมากๆก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้แหละในการที่เป็นสะพานบุญให้ทุกๆคนเนี่ยมาช่วยๆกัน
อืม
ทำบุญบริจาคกัน
พอเราได้ไปดู
เออเมื่อกี้มีโอกาสเข้าไปดู
เป็นยังไงบ้างเห็นพี่มิวร้องไห้เห็นครับพูดไม่ออก
โอ้ยจะร้องไห้เลย พี่ไดร้องไห้ไปแล้ว
อืม
ก็ โหน้องน่าสงสารมากเลยครับ ที่ไปเจอคือน้องน้ำหนัก600กรัม คือตัวเล็กกว่ามือผมอีกมือผมใหญ่กว่าน้องอีกแล้วคือน้องคือต้องมีทั้งท่อช่วยหายใจ
ใช่
มีท่อแบบช่วยในการส่งอาหารแล้วคือนมก็ไม่สามารถทานได้เยอะเหมือนจะทานได้แค่1ซีซีนะครับผมแล้วคือต้องมีแบบมีเครื่องที่คอยวัดเสียงด้วยวัดเสียงวัดแสงตลอดเวลาคอยดูแลรักษาตลอดเวลา
กลับ
ครับก็ เอาจริงๆรู้สึกว่าเรารู้สึกโชคดีที่แบบเรามีโอกาสเกิดมาแล้วเราไม่ได้มีปัญหาแบบน้องเขาที่น้องเขากำลังเป็นอยู่ก็ คือสงสารนะเห็นแล้วรู้สึกว่า น้องเขาไม่น่าจะต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้แต่ก็อยากให้ทุกคนร่วมบริจาคเข้ามาเพื่อแบบช่วย ชีวิตน้องเขาครับ
มันจะสานต่อโอกาสให้เด็กๆที่เกิดมาในสภาวะแบบนี้ได้ยังไงยังไง
อะไรนะ
มันจะมีโอกาสช่วยสานต่อ ในการดูแลเด็กพวกนี้อะไร
อ๋อ น่าจะเป็นการบริจาคนี่แหละ
อย่างแรกผมว่าเราต้อง pop up ตัวโครงการนี้ครับผมแล้วก็โชว์ให้ทุกๆคนได้เห็นว่ามีเด็กที่มีปัญหาแบบนี้เยอะมากๆและอุปกรณ์ที่ใช้รักษาแล้วก็การดูแลเนี่ยแพงมากๆมันทำให้
อืม
คือถ้าเอาจริงๆตอนที่เรายังไม่ได้รับ เรายังไม่ได้มาจอยกับโครงการนี้ก็ไม่ทราบนะครับว่าน้องๆเนี่ยมีปัญหาแบบนี้การที่เกิดก่อนเวลาส่งผลให้น้ำหนักตัวน้อยมาก
อืม
ระบบการทำงานในร่างกายเนี่ยไม่ปกติ
มีโรคแทรกซ้อนด้วย
ใช่มีโรคแทรกซ้อนเยอะมากๆทำให้ต้องมีเครื่องที่คอยดูแลน้องแบบทุกอย่างเลยอย่างที่บอกไปทั้งการหายใจทั้งการ กินอาหารทั้งการรักษาอุณหภูมิด้วยนะเพราะว่าน้องในอายุประมาณเท่านี้เขาไม่สามารถมีระบบที่รักษาอุณหภูมิได้
ใช่
ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยต้องคอยวัดอุณหภูมิตลอดเวลาแล้วก็คอยคีปอุณหภูมิไว้ให้เหมือนตอนอยู่ในท้องแม่
เมื่อกี้ได้ยินยอดแล้วตกใจมาแป๊บเดียว900,000กว่าจะถึงล้าน
ตกใจตกใจแฟนๆแบบสุดยอดมากๆเลยครับน่ารักมาก
เป็นซับ
แต่เรายังมีของมาประมูลอีกใช่ไหม
อ่า
ๆใช่ครับผมของน้องกัฟเป็นอะไรนะ
เป็นลูกฟุตบอลครับก็ หวังว่าน่าจะพอช่วยได้แหละครับ
กันเหมือนกัน
สำหรับยอดบริจาคสำหรับลูกบอลลูกนี้
เออของเราเป็นเสื้อเนาะ
ใช่ของผมเป็นเสื้องาน Cat T-shirt ครับผมก็เป็นเสื้อที่ออกแบบเองก็เหมือนกัน <laughs> หวังว่าจะ ช่วยบริจาคได้เหมือนกันครับผม
ใช่
ได้มีโอกาสมาทำบุญเป็นสะพานบุญคู่กันอย่างนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
ก็ดีใจนี่ก็เป็นปกติเราจะไปวัดกัน
ใช่ใช่
ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ได้เป็นการชี้ช่องทางแล้วกันแล้วก็โชว์ให้เห็นว่าตอนนี้ มีคนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ในรูปแบบนี้ครับผม
ครับ ก็
จริงๆบริจาคได้ที่ไหนบ้าง
บริจาคได้ที่ Facebook ใช่ไหม
ใช่
ของโรงพยาบาลเด็กหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ
โรงพยาบาลเด็ก
โรงพยาบาลเด็กครับผมหรือว่าสามารถมา
ผมจำชื่อเฟซ
contact เองได้ที่โรงพยาบาลเด็กเลยครับผม
อยากขอบคุณแฟนๆมาที่แบบว่าเราทำ
เออช่วยกัน
ช่วยกันแบบว่างานบุญก็ไม่พลาด
ก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่แบบคอยช่วย support ในทุกๆเรื่องเลยครับแม้กระทั่งเรื่องการทำบุญก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันที่เราได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันครับก็ถ้ามีโอกาสชาติหน้าก็อาจจะได้เจอกันเพราะชาตินี้ทำบุญร่วมกันแล้วครับผม
ก็เหมือนกันครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่คอยสนับสนุนเราสองคนมาตลอดครับผมก็ดีใจมากจริงๆที่เวลามีงานต่างๆเนี่ยมีงานบุญมีงานทำบุญมีงานบริจาคต่างๆก็มาช่วยเหลือกันก็ดีใจมากเลยครับมันทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
วางไว้กระเป๋าทิ้งไว้หน่อย
ให้วงรวมอยู่ไปก่อน สลับก่อน ใช่ใช่ไหมถ้าจะเอาไหม เราจะวงรวม ไม่เอา คือไม่เอา เรามีโอกาสเรากลับ
อันนี้ไม่เอาแยกเนาะเอาคู่แค่อย่าง